สวัสดีค่ะพบกับรายการวอลเลเ crazy สำหรับวันนี้นะคะรายการวันเลกเรซี่ก็มีข่าวเกี่ยวกับโคชออสเกติพงศ์รัชธักรียงไกรมาฝากกันค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะโคชออสเกติพงศ์รัชธากรียงไกรประธานเทคนิคสมาคมวอล,ลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาประกาศลาออกจากตําแหน่งเพื่อแสดงความรับผิดชอบผลงานของวอล,ลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะคะที่แพ้4นัดติดต่อกันทําให้หล่นไปอยู่ในอันดับที่15ของตารางในศึกวอล,ลเลย์บอลเนชั่นลีก2024สนามแรกค่ะ ล่าสุดนะคะนายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมวอลเลย์าบอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาเปิดเผยว่าทางสมาคมได้ระงับใบลาออกของโคชออสเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยระบุไว้ว่าได้คุยกันแล้วไม่จำเป็นต้องลาออกและเห็นว่าช่วงจังหวะนี้เราต้องใช้โคชออสช่วยดูแลเด็กๆอยากให้อยู่ช่วยกันก่อนเนื่องจากเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญของทีมวอลเลย์าบอล แล้วหลังจากการจบการแข่งขันเนชันลีกค่อยคุยกันอีกครั้งพร้อมทั้งทางเรืออากาศโทชานริกวงประเสริฐผู้อำนวยการบริหารและรองประธานกิติมศักดิ์ตรอดชีพแห่งสมาพันธ์วัลเละบอลแห่งเอเชียหรือว่า AVC นะคะได้ออกมากล่าวถึงประเด็นนี้ไว้ว่าที่ผ่านมาเด็กเพิ่งกลับมาจากหลีกอาชีพแม้นักกีฬาหลายๆชาติจะเล่นในลีกอาชีพต่างประเทศเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างก็คือเรื่องร่างกายที่ชาติอื่นสภาพร่างกายเขาดีกว่าเราและฟื้นกลับมาได้เร็วกว่าส่วนเด็กเรายังมีการบาดเจ็บบ้างฟื้นไม่ทันบ้างก็คงต้องแก้ไขกันต่อไปทุกทีมเขาก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อเอาชนะเราเหมือนกับในอดีตที่เราพัฒนาเพื่อเอาชนะคู่แข่งให้ได้ และนี่นะคะก็เป็นคําสัมภาษณ์นะคะแล้วก็เป็นบทสรุปนะคะในกรณีที่โคชออสจะขอลาออกนะคะแต่ทางนายกสมาคมกีฬาวลอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ทางเรืออากาศโทชานริศนะคะต้องบอกว่าเป็นรองประธานกิติมัดักตลอดชีพแห่งสมาพานันธ์วอลเลย์บอล,บอลแห่งเอเชียเลยนะคะได้ออกมาพูดแล้วว่าณนะตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะ,ะที่จะให้โคชออสลาออกเพราะฉะนั้น จึงระงับคำสั่งลาออกของโคชออสไปก่อนค่ะและสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยของเรานะคะคในสนามที่2ส,สัปดาห์ที่2ในนัดแรกนะคะเราจะต้องลงสนามพบกับทีมชาติโดมินิกันค่ะเวลา15นาฬิกาตามเวลาในบ้านเราเลยนะคะยังไงแฟนวลเบอลก็อย่าลืมเปิดหน้าจอรอเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยของเรากันด้วยนะคะทางช่อง7 HD ช่องหมายเลข35ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะของโคชออสในกรณีที่โคชออสจะขอลาออกแต่ทางสมาคมยับยัง้งสั่งระงับคำสั่งลาออกของโคชออสไว้ก่อนค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างสำหรับข่าวนี้ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะแต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะมิฉะนั้นจะโดน u t u b e บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของช s นิสชา n e l ด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีค่ะ